สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องสุพจน์บอลเต็ง ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ คู่แรกเป็นฟุตบอลยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีก นัดชิงชนะเลิศ ระหว่างโรม่าจากอิตาลี พบเฟเยนูร์ดจากฮอลแลนด์ แข่งที่สนามกลาง แอร์อัลเบเนียมสเตเดียม ในเวลาตีสอง ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการ โรม่าชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง ทางด้านเฟเยนูร์ดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ผลการพบกันของทั้งสองทีมต้องย้อนกันไปในปี สองพันสิบห้า ในรายการยูโรปาลีก พบกัน สอง นัด เป็นชัยชนะของโรม่า หนึ่ง นัด และเสมอกัน หนึ่ง นัด โรม่าภายใต้การทำทีมของโชเซ่ มูรินโญ่ เจ้าพ่อเกมนัดชิง ซีซั่นนี้ลุ้นแชมป์แรกสำหรับพวกเขา แถมเป็นรายการใหม่ล่าสุดด้วย เกมที่แล้วก็เก็บชัยชนะเรียกความมั่นใจมาได้ ทางฝั่งเฟเยนูร์ดภายใต้การทำทีมของอาร์เน่ สล็อต ลุ้นแชมป์แรกเช่นเดียวกัน ภาพรวมของทั้งสองทีมยังมองว่าเป็นทางโรม่าที่มีคุณภาพดูเหนือกว่าเฟเยนูร์ดอยู่พอสมควร ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่โรม่าจะเป็นฝ่ายชนะ และคว้าแชมป์รายการนี้เป็นไปได้สูง ผลการแข่งขันที่คาด โรม่าเฉือนเอาชนะเฟเยนูร์ดด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนอีกคู่เป็นฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งนอร์เวย์ ระหว่างลีลล์สตรอมจ่าฝูง พบวาเลเรนกาอันดับสิบ แข่งกันในเวลาตีหนึ่ง ผลงานสิบนัดหลังสุด เจ้าบ้านลีลล์สตรอมชนะ เจ็ด เสมอ สาม ทีมเยือนวาเลเรนกาชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ ผลการพบกันของทั้งสองทีม ลีลล์สตรอมชนะ สอง นัด วาเลเรนกาชนะ สาม นัด เสมอกัน ห้า นัด โดยเจ้าบ้านลีลล์สตรอมจ่าฝูงในเวลานี้ ผลงานยังคงเป็นไปได้สวย ในซีซั่นนี้ยังคงไม่แพ้ใคร ทางฝั่งวาเลเรนกาเพิ่งแพ้มาเมื่อเกมที่แล้ว ทำให้ สาม เกมหลังสุดในลีกยังไม่ชนะใคร ภาพรวมของทั้งสองทีมแม้สถิติเดิมที่เคยพบกันจะสูสี แต่ปัจจุบันเจ้าบ้านเหนือกว่าเยอะ ทั้งฟอร์มและความมั่นใจ ผลการแข่งขันที่คาด ลีลล์สตรอมจะชนะด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับ ใครที่สนใจไม่รู้จะไปเว็บไหนต้องที่ เอ็ม วี ไอ พี สองห้าสี่หนึ่ง ดอท คอม เลยครับ เว็บเดียวจบ ครบทุกเกม เว็บใหญ่เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์ ใครสนใจอยากร่วมสนุกและรับโปรโมชั่นเด็ดๆ เชิญได้ครับ ที่ เอ็ม วี ไอ พี สองห้าสี่หนึ่ง ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องสุพจน์บอลเต็งของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ